หลักเลาะแปลว่าอะไร หลักเลาะเนี่ยมันแปลว่าขยัน <laughs> ขยันนะ หลักเลาะกะนอลักนะหลักเลาะจอคังขวยลักโข คักโขคำนี้ก็ได้ยินบ่อยนะคักเขาหลุงเคยได้ยินนะคักเขาหลุงคักเขาหลุงคือพยายามอดทนต่อไปนะคักเขาหลุงเกียงที่หรอคือคักเขาหลุงก็คืออดทนสู้นะลูกนะคักเขาลุงหรอคือลุงแปลว่าอดทนค่ะลุงปักนั่งบ่อเปี้ยงลุงไก่ขี่นะลุงปักนั่งบ่อเปี้ยงลุงไก่ขี่ลุงปักนั่งบ่อเปี้ยงลุงไก่เทีย อะไรที่คนอื่นทนไม่ได้เราทนต่อไป เราจะเห็นผลลัพธ์นะฮะว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันเห็นผล ไม่ช้าก็เร็วนะแง่เขาถอยดีไงใช่คักเขาลุง คักเขาลุงจะถอยเดีย ฮีมอนะฮีมอคำนี้เจออีกแล้ว เราเจอแปลว่าอะไรฮีมอฮีมอแปลว่าความหวังค่ะนะคะฮีมอนะคักเขาลุงจะถอยเดียฮีมอถอยเดียกีหวย กีหวยกับฮีมอสีต่อนังนอลักจือไล่กันมีตาเลือกจอเตรียมเตรียมจริงๆบอกเสือจอเร็วจุกีหวยนอลักช่องบ่ไล่บ่ไก่บ่คอแรงนะกีหวยกับฮีมอบ่คอแรงคือเฮียบ่ตรงลักไก่นั่งบ่อยหลักลอกไก่นั่งซ้อยนั่งเตียตัวนี้เตียนอลักผะเพียเตียหลักเลาะจอคังโขต้องขยันทำมาหากินถึงจะเห็นโอกาสเท่านั้น
สำหรับคนที่อยากจะเรียนภาษาแต้จิ๋วเพื่อสื่อสารในชีวิตประจำวันเน้นสนทนาอย่างเดียว สามารถทัก inbox เข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติม หรือพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ